เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนสำหรับในวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ทุกคนเป็นกิจกรรมตู้สุ่มแปดทีนะครับทุกคนสำหรับตู้สุ่มแปดทีครั้งนี้เป็นตู้สุ่มแปดทีแบบพิเศษนะครับ ทุกคนเป็นตู้สุ่มที่โคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ กดมาที่ Lucky Royale ใครที่ต้องการหาเพชร Free Fire ฟรีๆนะครับต้องเกมเกมนี้นะครับเกม Happy Dummy นะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้เป็นเกมสะสม coin นำไปแลกของรางวัลนะครับบัตร TrueMoney ค่าโทรเพชร Free Fire และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android และ iOS นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store นะครับทุกคนทั้ง Android และ iOS เล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับให้กดคำว่าเชิญนะครับหลังจากนั้นให้ผูกรหัสเชิญรหัสนี้นะครับ ACBI สามสี่เก้า นะครับจะได้รับ coin ฟรีๆถึงสามร้อย coin นะครับทุกคนและท่านผู้ชมก็ไปสะสมกันเอาเองเพื่อแลกของรางวัลนะครับทุกคนแลกได้จริงการันตีของรางวัลรีทุกวันนะครับทุกคน reset ทุกวันวันละสองครั้งนะครับบ่ายสองและสิบโมงนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้นะครับใครที่ขี้เกียจไปพิมพ์หาใน Play Store สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับผู้ที่จิ้มลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้นะครับไม่ต้องผูกรหัสเชิญจะผูกให้อัตโนมัติเข้ามา login เพื่อรับสามร้อย coin ฟรีๆนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเกม Happy Dummy นะครับทุกคนเย้านะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับตู้สุ่มแปดทีนี้นะครับทุกคนก็สามารถเอาของได้ออกสองชิ้นเหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับตู้สุ่มแปดทีนี้นะครับก็เลือกออกไปเลยสองชิ้นที่ไม่ต้องการหลังจากนั้นนะครับทุกคนมันจะทำการสุ่มครั้งละสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับจะได้รับชุดการันตีแน่นอนนะครับทุกคนทุกๆสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับทุกคนจะได้รับชุดถาวรนะครับทุกคนเออคุ้มไหมล่ะแล้วก็มีชุดใหม่นะครับเป็นชุดนี้นะครับทุกคนเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะครับก็ค่อนข้างเท่อยู่แล้วก็หน้าผ้าปิดปากนะครับทุกคนอ่ามีชุดนี้นะชุดอ่าคุกกี้รันหรือเปล่าแล้วก็ชุดนี้อ่าแล้วก็ชุดเอเลี่ยนนะครับทุกคนนี่ชุดระบำหน้าท้องแล้วก็ชุดนี้นะครับชุดนี้ผู้หญิงชอบใส่มากนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะทุกคนเออมันฮิตเหมือนกันนะสำหรับเจ้าผู้หญิงนะชุดตัวนี้แล้วก็ชุดเอลนะครับทุกคนชุดคริสต์มาสนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยชุดที่ผมไม่ต้องการก็คือเจ้าชุดกวางเรนเดียร์ซึ่งมีแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนหมุนครั้งเดียวนะครับทุกคนสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไปกันเลยนะครับทุกคนโคตรคุ้มกิจกรรมนี้มา โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับทุกคนชุดนี้ผมยังไม่มีนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็กดเปิดไปเลยนะครับได้ชุดมาแบบถาวรโคตรถูกนะครับทุกคนสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับทุกคนใครที่อยากสุ่มหรือไม่มีชุดนะครับทุกคนก็มาสุ่มกิจกรรมนี้ได้นะครับทุกคนกิจกรรมไม่แพงนะครับทุกคนสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเองนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ